สวัสดีค่ะ วันนี้ใหม่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูเมนูอาหารนะคะ ของคนที่นี่กันนะคะ ว่าเมนูอาหารของเราเนี่ยได้มาจากอะไรนะคะ เมนูอาหารชุดนี้นะคะ เป็นเมนูอาหารตามธรรมชาตินะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านที่เราสามารถหากินได้จากกระบอกไม้ไผ่นะคะ เพื่อนๆนี่โดยคุณต่อมซีอองนะคะ เราจะมาดูกรรมวิธีในการที่เราจะเอาอาหารที่มีโปรตีนสูงที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะของทางเหนือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู ว่ามันคืออะไรนะคะ คุณต่อมซีออง ลงทุนลงไปตัดไม้ไผ่มาเลยนะคะเพื่อนๆ หนอนชนิดนี้นะคะก็คือมันจะอยู่ในไม้ไผ่นะคะเพื่อนๆไม้ไผ่ที่อ่อนๆนะคะ เดี๋ยวขอดูข้างในนิดนึงนะคะ โอ้โห เดินขบวนกันเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้ก็คืออาหารของคนที่นี่นะคะเพื่อนๆ โปรตีนสูงมากนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า
หนอนรถด่วน
หนอนรถด่วนนะคะใช่ไหมคะคุณตอมซีออง
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าหนอนรถด่วน ก็คือเป็นอาหารพื้นเมืองของคนที่นี่นะคะ นี่กรรมวิธีการเอาก็คือ เราไปเลือกไม้ไผ่ นะคะ ที่เป็นลำไผ่อ่อนๆนะคะเพื่อนๆ
มันจะอยู่เฉพาะบางกอเท่านั้นนะมันไม่ได้อยู่ทุกกอนะ
ไผ่ที่อยู่ในสวนของเราเอง มันอยู่เฉพาะบางกอเหรอ คือลักษณะเราจะดูยังไงคะว่ามันจะมีหนอนชนิดนี้อยู่ที่สามารถกินได้คะคุณตอม
ก็ มันจะ เราต้องสังเกตด้วยลำหน่อไผ่อ่อนที่ มีข้อสั้นๆน่ะ เนี่ยข้อสั้นๆแบบเนี้ย
อ๋อ
ข้อสั้นๆคือเอาง่ายๆเลยก็คือ ลำที่ไม่สมบูรณ์น่ะที่มันไม่ปกติอ่ะ
อ๋อ
มันจะมีความผิดปกติ ก็คือมันจะสั้นๆปล้องสั้นๆติดๆกันอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องเช็คดูอ่ะ ก็คือ
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าในนั้นจะมีหนอนรถด่วนอยู่ในนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ต้อง
เราสังเกตยังไงคะ
เราเห็น
นอกจากสังเกตลำไผ่ละ
พอเราคัด ลำไผ่เสร็จใช่ไหม ก็เราก็ได้ฟันเช็คดู ทีละปล้อง เพราะว่ามันจะอยู่ลำหนึ่งมันจะอยู่แค่ประมาณ2ปล้องแค่นั้นเอง
อ๋อ อืม
มันจะไม่ได้อยู่ทุกปล้องนะ
อ่า
อย่างที่ได้มาอันเนี้ย3อันเนี่ย
ค่ะ
ก็คือได้มาจาก3ลำอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ลำเดียวกันนะ
อ่าฮะ
ก็ไล่ฟันดูอ่ะไล่ฟันดูเป็นปล้องเป็นปล้องไป
อ๋ออันดับแรกนะคะก็คือให้เราสังเกตปล้องไม้ไผ่ที่ผิดปกตินะคะเพื่อนๆปล้องไม้ไผ่อ่อนประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปล้องลักษณะปล้องก็คือปล้องเขาจะสั้นๆผิดปกติปกติปล้องไผ่เนี่ยมันจะยาวนะคะเพื่อนๆ
อืม
แล้วก็ความผิดปกติอย่างหนึ่งก็คือลักษณะคือเขาจะมีรอยแบบรอยเจาะรอยอะไรบ้างเป็นสัญลักษณ์เป็นบางปล้องนะคะใช่ไหมคะคุณต๋อมเนาะ
อือฮึ
อ่า
จับ
โห โห อันนี้โปรตีนสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆหนอนรถด่วนของเรา อันนี้ขายดีมากเลยนะคะกิโลละ800กิโลละพันนะคะ
กิโลละเป็นพัน
กิโลละเป็นพันนะคะหากินยากปีหนึ่งนี่มีกี่ครั้งคะคุณต๋อม
หากินยาก ครั้งเดียว
ปีหนึ่งมีให้กินแค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆ
ตอนที่ไผ่ออกหนอแหละ ช่วงหน้าฝนอ่ะ
อ๋อ ส่วนมากจะเป็นหน้าฝนนะคะออกช่วงหน้าฝน
อืม
ที่ไผ่ออกหน่อนะคะเพื่อนๆโอ้เพียบเลย อันนี้เป็นหนอนกินไผ่กินเยื่อไผ่ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเป็นหนอนที่กินได้นะคะไม่ใช่หนอนที่กินสิ่งสกปรกนะคะ
อืม เป็นหนอน ผีเสื้อนี่แหละแต่ว่ามันเป็นชนิดที่กินได้
เป็นหนอนผีเสื้อนะคะใช่ไหม
อืม
คือเขาจะเป็นหนอนผีเสื้อแต่เป็นหนอนผีเสื้อที่สามารถกินได้นะคะ อันนี้ก็คือเขานิยมกินกันมาตั้งแต่ รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วนะคะเพื่อนๆนี่คือลำแรกนะคะ
อ่ะลำแรกได้แค่นี้
ปล้องแรกเราจะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ ปกติไหมก็ไม่เคยกินนะคะแต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่แล้วก็ เห็นพ่อแม่เห็นผู้ใหญ่แถวๆนี้นะคะเขาพาไปดูพาไปหานะคะก็เลยเริ่มรู้จัก แรกๆก็ไม่กล้ากินนะคะเพื่อนๆ แต่เวลาที่เราเอามาทอดเนี่ยคือรสชาติเขาจะออกมันๆนะคะ มันๆเนี่ย สามารถแบบ เอามากินได้คล้ายๆคล้ายๆรสชาติคล้ายๆหนอนดักแด้เลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครที่รู้จักหนอนดักแด้หนอนไหมนะคะ ก็คือรสชาติจะคล้ายๆกัน
อันนี้ มันจะอร่อยมันกว่าเยอะเลย
แต่อันนี้จะอร่อยมันกว่าแล้วก็เวลาทอดก็จะกรอบมากกว่าเนาะ
อืม
นี่คือลักษณะการหานะคะ เป็นกับข้าวได้อีกมื้อหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถนำมาทอดใส่รสดีนะคะหรือว่าใส่เกลือก็ได้นะคะ แล้วก็เอาลงทอด ส่วนใหญ่เขาจะนิยมทอดนะคะเพื่อนๆนิยมทอดแล้วก็เอามา บ่ายใส่ข้าวเหนียวนะคะ หรือบางทีก็ทอดแล้วก็กินกับข้าวกินกับอาหารอย่างอื่นผสมผสานกันหลายๆอย่างเอานะคะ โหเดี๋ยวเรามาดูปล้องที่สอง โอ้โห
อันนี้มีทั้งสอง
ปล้องที่สองก็เยอะโอ้โหอันนี้ยิ่งเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
เนี่ย
นี่กับข้าวธรรมชาตินะคะ ชื่อเขาคือหนอนรถด่วนนะคะ
หนอนรถด่วน
หนอนรถด่วนทำไมถึงเรียกหนอนรถด่วนคะคุณต๋อมช่วยอธิบายคำนิยามหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ก็จากการที่ใหม่สังเกตนะคะเพื่อนๆที่เขาเรียกว่าหนอนรถด่วนเพราะว่ามันมีลักษณะที่เป็นแบบ
ลักษณะเหมือนคล้ายๆกับรถไฟ
ลักษณะเหมือน รถไฟอะค่ะเออใช่ใช่
รถไฟ ขบวนรถด่วนอะ
คล้ายๆรถไฟขบวนรถด่วนนะคะเพราะว่าตัวเขาจะเป็นแบบปล้องๆนะคะ แล้วก็เขาจะเดินเร็วมากนะคะเพื่อนๆเวลาเขาเดินนะคะ หนอนรถด่วนนี่ หากินยากนะคะปีหนึ่งมีครั้งเดียว นะคะเพื่อนๆนี่ ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะคะ ที่นี่เขากินเป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆเหมือนเวลาเรากินหนอนไหมหรือหนอนดักแด้นะคะ การกินก็คล้ายกันก็คือเรานำมาทอดนั่นเอง นี่เต็มเลยหนอนไม้ไผ่นะคะ หนอนในไม้ไผ่หรือว่าหนอนรถด่วนนั่นเองนะคะเพื่อนๆ โอ้เยอะเลย นี่เราไม่ต้องไปซื้อเสียตังค์แล้วนะคะ ปกติเขาขายกันกิโลเป็นพันนะคะเพื่อนๆ
เป็นเยื่อกินเยื่อไม้ไผ่
เขากินเยื่ออ่อนไม้ไผ่เนาะ
คือมันจะกินทีละปล้องนะ คือถ้าลำไหนมันอยู่ปล้องไหนมันจะอยู่แค่ปล้องนั้น
อืม
มันจะไม่อยู่ปล้องอื่น
อืม
มันกินปล้องนี้เสร็จมันก็จะย้ายลงต่ำลงไปเรื่อยๆกินปล้องนี้เสร็จก็ย้ายลงไปอีกปล้องหนึ่งเจาะรู
อ๋อ
ไอ้ทะลุปล้องมันเนี้ย
ทะลุปล้อง
เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้
นะคะอ๋อเนี่ยกำลังจะเริ่มเจาะแล้วนะคะเพื่อนๆเจาะทะลุกำลังจะลงไปข้างล่างไปอยู่อีกปล้องหนึ่งแล้วนะคะ
มันเจาะทะลุลงไปเรื่อยๆมันก็จะกินเป็น ท่อนเป็นท่อนไปจนกระทั่งไปจนถึงไอ้ ตรงโคนของไอ้ ลำไผ่อะ
อืม
เสร็จแล้วพอถึงอายุที่มันจะเข้าดักแด้
อืม
มันก็จะเข้าดักแด้ เป็นตัวแก่
ค่ะ
ตัวแก่เสร็จแล้วก็ เจาะออกมาจากลำไผ่แล้วก็ เข้าดักแด้แล้วก็กลายเป็น ผีเสื้อ
อ
ก็เป็นวงจืรของมันแล้วก็
ม ค่ะ
มันก็จะมีชีวิตภายใน1 ปีมันก็ เป็นผีเสื้อประมาณสักช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะไปเจาะ เป็นวงจรเข้าหน่อปีต่อไป
อ๋อ
ก็
แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อๆไปนะคะ
ไข่ไว้ในหน่อลำหน่อ แบบเนี้ย
อ่า
แล้วปีหน้ามันก็
พอไข่ไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นตัวหนอนใช่ไหม
ใช่เป็นตัวหนอนอย่างนี้
อืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ใหม่จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีในการปรุงในการทำกินนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะหลังจากที่เราได้หนอนรถด่วนมาแล้วนะคะเอาออกจากปล้องไผ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะนำหนอนรถด่วนนะคะมาล้างน้ำทำความสะอาดแบบนี้นะคะคือเราต้องล้างเยื่อไม้ไผ่หรือว่าล้างเศษฝุ่น เศษ อะไรต่างๆนะคะที่เป็นสิ่งสกปรกนะคะออกจากหนอนให้เรียบร้อยก่อนนะคะก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำที่เราจะเอามาทำกินนะคะแล้วหลังจากนี้เราก็จะนำหนอนรถด่วนที่เราได้นะคะเพื่อนๆที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไป ทอดนะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำมา ใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะเพื่อให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆเวลาไปทอด ก็น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นใส่เรานะคะอันนี้คือขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเดี๋ยวเราไปทอดกันนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะอันนี้ก็คือหลังจากที่เราทอดเสร็จนะคะหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะอันนี้ก็คือจะกรอบแล้วก็ เครื่องปรุงเนี่ยเราสามารถเติมซอสหรือว่ารสดีหรือว่าเกลืออย่างเดียวก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบเนาะ เราสามารถทำเมนูนี้เป็นเมนูกับข้าวได้นะคะเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายของเรานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำหนอนรถด่วนนะคะ มากินนะคะเพื่อนๆอร่อยมากนะคะเพื่อนๆกรอบอร่อยมากๆเลย สำหรับประโยชน์ของหนอนรถด่วนก็จะมีดังนี้นะคะก็คือข้อแรกเขาจะมีโปรตีนสูงแล้วก็มีไขมันที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยต่อต้านการติดเชื้อจากยีสต์ภายในระบบทางเดินอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของหนอนรถด่วนหรือว่าหนอนไม้ไผ่นะคะ สำหรับหนอนรถด่วนเองนะคะถึงแม้จะมีประโยชน์มากมายก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการที่จะกินหนอนรถด่วนนะคะข้อควรระวังข้อแรกก็คือคนที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้นะคะห้ามกินนะคะ 1. โรคภูมิแพ้หอบหืดที่อาจจะแพ้จากส่วนประกอบของแมลงจนเกิดอาการแพ้แล้วก็อาจจะรุนแรงจนถึงเสียชีวิตได้นะคะแล้วก็ข้อที่2ก็คือผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกหญิงมีครรภ์ ผู้ที่มีภาวะไขมันสูงไขมันอุดตันด้วยนะคะเพื่อนๆดังนั้นคนที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้นะคะถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะไม่ควรจะกินหนอนรถด่วนหรือว่าแมลงทุกชนิดนะคะเพราะว่าอาจจะสามารถแพ้ได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับอันนี้ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะวิถีชีวิตต่างๆที่ใหม่นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับใหม่ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ